สวัสดีครับ กลับมาแล้วสำหรับ Blox Fruits กับ
ลูกชายครับผม
แต่ว่าวันนี้ครับลูกพ่อมีเกมมาให้ลูกเล่นครับ แล้วก็มีของรางวัลมาให้ลูกด้วยสนใจไหมครับ
สนใจครับ
ซึ่งของรางวัลเนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆ และเกมของเราในวันนี้ก็คือเกมทายเงาผลปีศาจ
อุ้ยนี่ผมถนัดเลยครับ
แล้วถ้าเกิดลูกทายถูกมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ พ่อมีของรางวัลให้นั่นก็คือ
คือ
รหัส Blox Fruits พร้อมลุยจากร้าน RON B ครับ มีทุกเผ่าลูกเลือกไปได้เลยจะเอาเผ่าไหน เอาที่ชอบเลย อยากได้ไหมครับ
อยากได้ครับ
ถ้าเกิดลูกชนะนี่ลูกจะเอาเผ่าไหนครับ
ผมคิดว่าผมน่าจะเอาเผา ไซบอกไม่ก็กูลครับ
โอ้โห เลือกของดีซะด้วย โอเคครับ งั้นก็หวังว่าลูกจะทายถูกมากกว่าครึ่งแล้วกัน พ่อเตรียมไว้ 15 ผล ถ้าลูกทายเงาผลปีศาจเหล่านี้ถูก รับไปเลยครับ รหัสพร้อมลุยจากร้านเราเอง สนับสนุนโดยร้าน RON B ครับ บริการจำหน่ายรหัส Blox Fruits และสินค้ามากมาย แล้วก็ตอนนี้มีบริการรับเติม Robux แล้วด้วยนะครับ เป็น Robux แท้ราคาถูกสะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ รวมถึงรหัสเบ็ดต่างๆของ map Fisch ก็มีด้วยนะครับผมไปเลือกซื้อกันได้ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับร้าน ronbug.com ร้านเราเองครับผมฝากไว้ให้คิด ว่าแต่ลูกจะเอารหัสไปทำอะไรครับเนี่ย
ผมจะเอาไปขายครับ
<laughs> ขายให้ใครครับ
ขายพ่ออีกทีนึงครับแล้วผมก็จะให้พ่อเติม Robux ให้
โอ้โห ก็หวังว่าลูกจะชนะแล้วกันนะครับ แหม แผนการ ไปครับลูก เดี๋ยวขึ้นหลังพ่อมาเลย พ่อพาไปเล่นเกม
อุ้ยโอเคครับ
นี่เป็นไงครับ ผลแห่งมิตรภาพ เอาละครับ กติกาก็ง่ายๆนะครับ พ่อจะให้ลูกดูเงาของผลปีศาจที่พ่อเตรียมมา จากนั้นลูกก็ตอบให้ถูกนะครับ ตอบถูกมากกว่าครึ่ง เอารางวัลไปเลยครับลูก
โอเคครับพ่อ
ระหว่างนี้เดี๋ยวพ่อพาแบบว่าบินทัวร์โลก2โอเค ผลที่1นะครับ เตรียมตัวนะครับ
พร้อมครับ
ดูจากเงาแล้วเดานะครับว่ามันน่าจะเป็นผลอะไร โอเคนะครับ
อ๋อ
ง่ายๆง่ายๆโอ้โหชิวๆและนี่คือเงาของผลที่1ครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับลูกคิดว่าไงครับวิเคราะห์หน่อยครับวิเคราะห์หน่อยเงาแบบนี้ควรจะผลอะไร
อ๋อเงาแบบนี้มีปีกสองข้างอย่างนี้ผมคิดว่าน่าเป็นล็อกเก็ตครับ
จริงเหรอมองปุ๊บตอบได้แล้วเหรอเฮ้ยโอ้นี่น้องรีบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับถ้าอย่างนั้นยืนยันคำตอบนะครับผลอะไรนะครับ
ขนล็อกเก็ตครับ
ผลล็อกเก็ตเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เอ้ย
อันนี้ง่ายไหมอันนี้ง่ายไหม
ง่ายมากๆเลยครับ
ใช่ไหมพ่อก็ว่าง่ายนะแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับนี่แค่ผลแรกเท่ากับว่าตอนนี้ลูกได้ไป1คะแนนครับผม
ต้องถึงครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้วพ่อเตรียมไว้ประมาณ10ผลนะถ้าลูกตอบได้สัก 5-6 ผลเนี่ยลูกชนะแล้ว
อุ้ยง่าย
แต่ว่าถ้าลูกตอบครบถูกหมดทุกผลเนี่ยพ่อให้เลย 10,000 Robux
เฮ้ย
สนใจเปล่าสนใจเปล่า
สนใจครับ
<laughs> โอเค 10,000 Robux นะแต่ถ้าเกิดตอบผิดมากกว่าครึ่งนึงเนี่ยลูกแพ้ลูกอดของรางวัลเลยไม่ได้อะไรเลยตกลงนะ
ครับ
เดี๋ยวผลต่อไปอาจจะยากนิดนึงเดี๋ยวลงมาคุยกันก่อนลงมาคุยกันก่อน ต่อไปนะครับผลไม้ปีศาจปริศนาผลที่2ครับนั่นก็คือมาครับภาพปริศนาขึ้นมาเลยครับผม
อุ้ย
น้องรีบอลเห็นแล้วนะครับรู้สึกว่า คุ้นๆไหมครับผลนี้
เห็นแล้วรู้เลยครับ
เห็นแล้วรู้เลยเหรอโอ้โหดูเสียงแบบมั่นใจมากเลยนะครับเห็นแล้วรู้เลยเป็นดาวแบบนี้มันมีผลไหนบ้างนะที่เป็นดาวนะครับเดี๋ยวให้น้องรีบอลตอบนะครับผมพ่อมีเวลาให้5วินาทีนะภายใน5วินาทีลูกต้องยืนยันคำตอบนะครับคำตอบคือ
ครับ ผลแสงครับ
ผลแสงงั้นเหรอแน่ใจนะครับ
แน่ใจครับ
ดูง่ายนะครับคำตอบก็คือผลแสงนั่นเองครับลูกถูกต้องครับ
เย้
โอ้โหได้ไปแล้ว2คะแนนนะครับกับน้องรีบอลแต่ว่าตอนนี้ข้างนอกเริ่มมืดแล้วเพราะว่าเราเข้าไปในคาเฟ่ดีกว่า
โอเคครับพาผมไปหน่อยฮะ
อ๋อได้ โอ้ต้องส่งด้วย
โอ้รอผมด้วยพ่อพ่อ
อ้าว <laughs> อ๋อไม่ได้ขึ้นมาเลยเอาล่ะผลต่อไปนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ผลต่อไปอาจจะยากอีกนิดนึงนะเพราะว่ามันคล้ายๆกับหลายผลอยู่ภาพปริศนาขึ้นมาเลยครับ คิดว่าไงครับลูกผลนี้
อืม
ไหนลองวิเคราะห์นิดนึงครับจากประสบการณ์เล่น Blox Fruits มากว่า2ปี
อืมันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันแบนกว่าอันอื่นนะครับเหมือนแบบมันแบบดึงลงไปอะครับ
มีคำว่าดึงอุ้ยแสดงว่าน้องรีบอลคิดว่าเป็นผลอะไรครับ
เฮ้ยผมคิดว่าเป็นผลยางครับ
เอ้ยถ้าอย่างนั้น
ตอบเลยครับ
ตอบเป็นผลอะไรครับ
ผลยางยืดครับ
ผลยางยืดเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผลที่3ก็ถูกอีกแล้วได้ไปอีก1คะแนนรวมเป็น3คะแนนแล้วครับลูกแหมเด็กคนนี้เขาเล่น Blox Fruits มานานจริงๆนะครับสุดยอดเลยเอาล่ะถ้างั้นพร้อมสำหรับผลต่อไปเลยนะครับ
พร้อมครับ
โอ้โหเสียงมั่นใจจัดผลต่อไปต้องบอกว่าเงาจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าพ่อเนี่ยทำการหมุนมันมานิดหน่อยลูกอาจจะต้องเอียงคออะไรสักนิดนึงอ่ะผลที่4ภาพปริศนามาเลยครับ เป็นไงครับผลนี้คิดว่าไง
คุ้นๆนะครับเหมือนแบบเงาเงาหรือเปล่านะ
มันอาจจะแบบสลับด้านหรือว่ากลับหัวกลับหางอยู่นะครับ ลองนึกดูดีๆตอบผิดเสียคะแนนนะครับ
อ๋อรู้แล้วครับผมตอบเลยได้ไหมครับ
เอาไม่ต้องนับเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเคถ้าอย่างนั้นคำตอบของน้องรีบอลสำหรับผลที่4คือ
ขนเงาครับพ่อ
ผลเงางั้นเหรอโอเคน้องรีบอลตอบผลเงานะครับและคำตอบของผลที่4ก็คือผลเงานั่นเองครับโอ้โหสุดยอด โอ้4คะแนนแล้วนะครับนี่ขนาดจับกับหัวกับหางแล้วนะยังตอบได้นะครับแล้วน้องๆทางบ้านเลยครับคนไหนตอบถูกบ้างคอมเมนต์มาได้เลยนะ โอเคถ้างั้นผลต่อไปผลที่5ครับภาพปริศนามาเลยครับ
อุ้ย
<laughs> อุ้ยอย่างนี้ดูให้ดีนะครับผมเงาแบบนี้น้องรีบอลคิดว่าไงครับลูก
ผมคิดว่าพ่อน่าจะกลับหัวกลับหางแน่เลยอะ
เอ้ยรู้ด้วยเหรอลักษณะเด่นของผลนี้คืออะไร
ผม จุดเด่นของผลเนี่ยครับมันมีหางด้วย
อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ผลนี้มั่นใจคำตอบไหมครับเนี่ย
มั่นใจคำตอบครับผมบอกผู้ใช้ผลปีศาจผลนี้ได้เลยอะ
อ่ะไหนลองบอกท่านผู้ชมดีว่าผู้ใช้ผลปีศาจผลนี้ชื่อว่าอะไร
พี่เสกโลโซครับ
<laughs> ไม่น่าใช่นะเอาล่ะถ้างั้นตอบเลยดีกว่าครับผลปีศาจผลนี้ผลที่5คือผลอะไรครับลูก
ผลเสือลีโอพาร์ด
เอ้ยมั่นใจนะครับตอบผิดเสียคะแนนนะครับ
ผมมั่นใจครับ
โอเคงั้นผลไม้ปีศาจผลนี้ก็คือผลเสือนั่นเองครับ
เย้
โอ้โหได้ไปอีก1คะแนนแล้วนะคือไม่พลาดเลยจริงๆครับจะบอกว่าแอบทำให้ยากแล้วนะเนี่ยแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าผลต่อไปเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆครับเตรียมตัวได้เลยเอาล่ะตอนนี้น้องรีบอร์นมีอยู่ทั้งสิ้น5คะแนนนะครับต่อไปจะเป็นผลที่6พร้อมไหมครับลูก
ครับ พร้อมครับ
โอเคงั้นสำหรับผลไม้ปีศาจผลต่อไปนะครับผลที่6ภาพปริศนามาได้เลยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้ของผม
มันดูง่ายไหมอันนี้ง่ายไหม
โอ้ ง่ายครับ
ง่ายเลยใช่ไหม
อันนี้แบบพ่อใช้บ่อยด้วยอันเนี้ย
โอ้โหรู้จริงคือแบบเห็นแล้วรู้เลยเหรอ
เห็นแล้วรู้เลยครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะคอมเมนต์คำตอบกันได้ไม่ยากถ้างั้นน้องรีบอลบอกได้ไหมครับว่าทำไมถึงคิดว่าคำตอบเราถูกลักษณะเด่นของมันคืออะไร
ผมคิดว่ามีผ้าพันรอบตัวอยู่ครับ
เฮ้ยเป็นผ้าสี
สีน่าจะสีส้มครับเหมือนบ้านเราอ่ะบ้านเราเรียกอะไรนะบ้านเราเรียกจีวร
โอ้โหเอางี้เลยครับตอบมาเลยแล้วกัน <laughs> ขนาดนี้แหละผลไม้ปีศาจผลที่6ภายใต้เงาปริศนาคืออะไรครับ
ผลครูบาเวทหมูเด้งร่างพราหมณ์ครับผลพระ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือผลบุตดาหรือว่าผลพระนั่นเองครับลูก
เย้
โหสุดยอดจริงๆเอาล่ะพร้อมนะครับผลต่อไปผลที่7ครับ
จัดมาเลยครับ
เงาผลไม้ปีศาจปริศนาผลที่7ครับมาเลย
โอ้ย
เห็นแล้วเป็นยังไงครับ
อันนี้ ผลใหญ่ออกตึงๆครับ
ผลใหญ่เลยเหรอกล้าพูดเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยทำไมถึงรู้เลยล่ะครับ
เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์อยู่ครับตรงที่มันเป็นแบบเป็นขาของมันนะครับ
อ๋อเป็นขาของมัน <laughs> คนนี้ก็มีลักษณะเด่นที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนี่ขนาดแอบจับตะแคงข้างแล้วนะเนี่ยโอเคโอเคงั้นตอบชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับผลไม้ปีศาจปริศนาผลที่7คือผลอะไรครับลูก
ผลสไปเดอร์หรือผลแมงมุมครับ
ตอบมาแล้วนะครับงั้นมาดูเฉลยกันนะครับผมเงาปริศนาของผลที่7ก็คือผลสไปเดอร์นั่นเองครับโอ้โหแม่นจัด โอ้โหมี7คะแนนแล้ว
ไม่เยอะแล้วครับอีกไม่เยอะแล้วครับ
มีครึ่งหนึ่งแล้วนะดีใจไหมครับเนี่ย
ดีใจครับ
จะได้รหัสพร้อมลุยจากร้านเราไปขายแล้วนะครับ <laughs> ผลไม้ปีศาจผลที่8นะครับเงาปริศนาขึ้นมาได้เลยครับ เป็นไงเป็นไงผลนี้เป็นไง
ผลนี้เกี่ยวกับความรักหรือเปล่าครับ
อุ้ยโอ้โห เห็นแล้วรู้เลยเหรอ
ครับพ่อรู้ไหมครับทำไมผมรู้
ทำไมครับ
มันมีรูปหัวใจครับ
อ๋อตรงก้านมันมีรูปหัวใจ
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าสังเกตได้ดีครับถ้างั้นคำตอบยืนยันเป็น
ผล love fruit หรือผลความรักครับผม
ว้าวผลแห่งความรักนะครับว่าแต่พอรักลูกนะ
เอ้ย <laughs> เกินไป
<laughs> เขินเขิน <laughs> โอเคงั้นเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับผลไม้ปีศาจเงาปริศนาผลที่8นะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือผลเลิฟนั่นเองครับ
เย้
โอ้โหตอบถูกอีกแล้วนะถึงแม้เน็ตจะไม่ดีนะครับเสียงขาดหายหายเดี๋ยวพ่อก็ได้ยินเสียงดีใจของลูกนั่นเท่ากับว่าตอนนี้รีบอร์นได้รางวัลแล้วนะเนี่ยรู้ปะ
รู้ครับถ้าครบ15คะแนนผมจะได้10,000 Robux ใช่ไหมครับพ่
อ่ะใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ลูกมาเลือกของรางวัลตรงนี้ก่อนเลย
ได้ฮะ
และนี่ก็คือรหัสพร้อมลุยสุดคุ้มจากร้านรอนบัคครับผมร้านเราเองพ่อเอามาแจกให้กับเกมเกมนี้นะเลือกไปเลยครับ1รหัสนี่ครับบนหน้าจอนะครับมีทั้งเผ่าเงือกเผ่ามนุษย์เผ่ามิงเผ่าสกายเผ่าไซบอร์กแล้วก็เผ่ากูลครับซึ่งทุก ID มีดาบสมอแล้วก็เป็นเผ่า V4 tier 10ด้วยนะครับผมน้องรีบอร์นจะเอาของรางวัลเป็นเผ่าอะไรครับ
ผมขอเป็นเผ่าถึงจะเลือกยากอยู่ก็เถอะครับผมขอเป็นเผ่าไซบอร์กครับ
อุ้ยโหขายดีเลยอันนี้ขายดีเลยน้องๆชอบกันมากทำไมถึงเลือกไซบอร์กล่ะครับ
เพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนผมแบบเขาบอกว่าเขาอยากได้เผ่าไซบอร์ก tier 10อะครับ
อ๋อจะเอาไปขายเพื่อนที่โรงเรียน
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับงั้นรับไปเลยครับผมเดี๋ยวพ่อให้ทีมงานส่งรหัสให้ครับลูก
โอเคครับพ่อ
โอ้ชนะจนได้นะแต่ว่ายังอยากได้ 10,000 Robux อยู่ไหม
ยังอยากได้อยู่ครับ
ถ้ายังอยากได้อยู่ก็ไปกันต่อ งั้นต่อไปจะเป็นผลที่9นะครับภาพเงาปริศนามาครับ เห็นยังครับเห็นยังครับ
เห็นแล้วครับ
ลูกคิดว่าไงครับ
ผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผมโอ้โหนั่งคิดด้วยนะครับโอ้โหลงไปนั่งกับพื้น
อ๋อนึกออกแล้วครับ
เฮ้ยเร็วมาก
ผู้ใช้ผลนี้ก็คือ หนวดขาวครับ
เฮ้ยรู้ยันผู้ใช้เลยเหรอ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะตอบได้แล้วดิ
ใช่ครับพร้อมตอบแล้วครับ
งั้นคำตอบของผลไม้ปีศาจเงาปริศนาผลที่9คืออะไรครับ
ผลเควกครับผมในเรื่องก็คือผลกุระกุระครับผม
ตอบมาแล้วและคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือผลเควกครับผมโอ้โห ตรงเป๊ะตรงเป๊ะสุดยอดอันนี้คือไม่ดีใจแล้วเหรอ
อ๋อคือแบบชิวๆแล้วอะครับ
<laughs> คือจะบอกว่าโจทย์พ่อมันง่ายใช่ไหม
อุ้ยก็โอ้โหกลางๆแล้วครับเพราะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ยากๆอยู่นิดนึงนะครับผมมันก็
โอ้โห โอเคพอแล้วไม่ต้องปลอบใจพ่อมาครับผมเงาผลไม้ปีศาจปริศนาขึ้นมาครับ อันนี้ยากอันนี้เพราะว่ายากเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับน้องๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยทายไม่ถูกนะส่วนถ้าใครทายถูกก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผลอะไรครับลูก
คำตอบคือผลเพนครับ
เอาล่ะคำตอบของน้องรีบอลคือผลเพนนะครับนี่ขนาดกลับหัวแล้วนะและคำตอบที่ถูกต้องก็คือผล
คือ
เพนครับผม
เย้
โอ้โหมันง่ายจริงๆสินะโจทย์พ่อเนี่ยทำให้ตอนนี้น้องรีบอลมีคะแนนทั้งสิ้น10คะแนนเต็มครับโอ้โห ยังเหลือผลไม้ปีศาจเงาปริศนาที่พ่อเตรียมไว้อีก5ผลถ้าลูกตอบ5ผลนี้ถูกรับไปเลย 10,000 Robux ครับ
เอาครับเอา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 
บอกเลยว่าจะเป็นรางวัลที่ใหญ่มากนะครับสำหรับเกมแบบนี้แล้วก็ตอนนี้ข้างนอกมืดอีกแล้วครับพ่อไปเล่นข้างในดีกว่าเดี๋ยวผีหลอกโอเคถ้าลูกคิดว่าลูกมั่นใจขนาดนั้นก็ผลที่11เงาผลไม้ปีศาจปริศนาขึ้นมาครับ เป็นไงเห็นแล้วเป็นไง
โอ้ยผลนี้อาโอคิใช้หรือเปล่าครับ
อาโอคิยิในเรื่องใช้เป็นผลอะไรครับ
ผลที่เอะที่เอะครับ
หรือว่าผล
น้ำแข็งครับ
น้ำแข็งคือมั่นใจไหมอันนี้มั่นใจไหม
ตั้งใจครับชื่อภาษาอังกฤษคือไอฟู้ด
โจทย์พ่อมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอลูกแต่พ่อก็คิดว่ามันง่ายจริงๆครับแต่วันนี้พ่อจะสอนอะไรลูกสักอย่างหนึ่งแล้วกันว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นมากเกินไปครับโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแม้แต่ในพวกแบบว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเงี้ยลูกก็อย่าไปเชื่อมากคำตอบคืออะไรนะครับ
เอ้ยไม่มั่นใจจังเลยผมไม่มั่นใจ
<laughs> โอ้อันนี้แกล้งไม่มั่นใจดีกว่าลูกมั่นใจพ่อรู้เงามันใช่มันคือผลน้ำแข็งใช่ไหมลูกตอบผลน้ำแข็งถูกไหมครับ
ครับ
<laughs> เอาล่ะงั้นเฉลยนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องก็คือผลแมกมาครับ
ผล เฮ้ยอะไรอ่ะ เงาผลแข็งนี่ครับ
<laughs> โอเคนี่คือผลแมกมานะครับ
โอ้
เป็น
โห
<laughs> ผลแมกมาแต่ง <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่เคยเห็นผลแมกมาแต่งแบบนี้นะงั้นสรุปก็คือผลที่11น้องรีบอร์นตอบผิดนะครับโอ้โห
โอ้โหพ่อแกล้งผมมากไม่แฟร์เลย
โอ้โหอย่างนี้ก็ จบเลยครับสถิติตอบถูกรวดนะครับผมอย่างนี้ก็อดได้ 10,000 แล้วไหมเนี่ย
แฟร์เลยครับพ่อพ่อพ่อ
อ๋อไม่แฟร์อ๋อโอเคโอเคถือว่าผลนี้แบบว่าตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งเหลืออีก4ผลถ้าลูกทาย4ผลที่ถูก 10,000 Robux ยังอยู่ตกลงไหมครับ
ตกลงครับ
โอเคโอเคเจอผลแมกมาแต่งเข้าไปถึงกับไปไม่เป็นเอาล่ะเมื่อกี้ตอบผิดไปไม่เป็นไรนะครับผลแมกมาแต่งไม่เป็นไรเหลืออีก4ผลถ้าลูกตอบถูกพ่อให้ 10,000 Robux ถือว่าที่ผ่านมาลูกทำผลงานมาได้ดีมากเอาล่ะผลไม้ปีศาจเงาปริศนาผลที่12นะครับภาพมาครับผม ดูแล้วมันควรจะเป็นผลอะไรครับลูก
โอ้ดูแล้วมันต้องเป็นผลฟินิกซ์แน่นอนครับ100%เลย
เอ้าอันนี้ตอบฉีกนะคือดูจากเงาแล้วเดาไม่ออกจริงเหรอครับว่ามันผลอะไร
ผมล้อเล่นครับผมรู้แล้วครับมันคือผลอะไร
อ๋อนี่ก็ไม่รู้โอ้โหแฟนคลับ Blox Fruits ตัวยงน้องๆทางบ้านก็คอมเมนต์ได้นะครับตอบกันมาได้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีรางวัลให้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปกดหัวใจให้แล้วกันอ่ะคำตอบยืนยันอีกทีครับ
ผลคิซึเนะครับ
อุ้ยหูชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
จุดเด่นคืออะไรจุดเด่น
จุดเด่นของมันคือหางครับ
อ๋อมีหางๆโอเคไม่เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนฮะ
เงาผลไม้ปีศาจปริศนาหมายเลข12ก็คือผลทีเล็กครับผม
เอาอีกแล้วเหรอครับ
<laughs> โอเคน้องรีบตอบผิดนะครับเหลืออีก3ผลถ้าลูกตอบถูกพ่อก็ยังให้อยู่นะ 10,000 ยังเล่นต่อไหมล่ะ
เล่นต่อครับเล่น
<laughs> เอาล่ะครับต่อไปนะครับผลไม้ปีศาจเงาปริศนาหมายเลข13นะครับพร้อมไหมครับลูก
พร้อมครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยนะครับเจอผลแต่งพ่อเข้าไปอ่ะผล13ไม่ยากครับอันนี้ลูกไม่ต้องคิดอะไรเยอะเงาผลไม้ปีศาจปริศนาขึ้นมาครับ เป็นไงอันนี้ดูเป็นไง
ผลนี้ดูผมหมุนยังไงผมก็ไม่รู้มันคือผลอะไร
อ้าวอันนี้อาจจะไม่ได้หมุนหรือว่าไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาเลยก็ได้ครับลองคิดดูดีๆถึงจุดเด่นของมันอะไรอย่างเงี้ยครับลูกนี่พ่อใบ้เต็มที่พ่อเอาใจช่วยลูกนะคะ
ไม่เต็มที่เหรอ
มันมีเหมือนหมวกโจรสลัดอะผลเนี้ยอะใบ้ขนาดนี้เลย
มันหมวกโจรสลัดอ๋อผลไฟอย่างนั้นเลยฮะ
โอ้โหรู้เลยเหรอ
ครับ
ตกลงลูกตอบเป็นผลไฟใช่ไหมครับลูก
ครับ
และคำตอบที่ถูกต้องนะครับผลไม้ปีศาจเงาปริศนาหมายเลข13นะครับก็คือผลโกสนั่นเองครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วสามผลติดเลย
<laughs> พ่อบอกแล้วว่าพ่อไม่หลอกลูกหรอกครับแต่สิ่งที่จะหลอกลูกก็คือผลโกสไง
ไม่
แต่ว่ายังเหลืออีก2ผลนะครับลูกพร้อมจะเล่นต่อไหมครับ
เล่นต่อครับ
โอ้เสียงสะอื้นเอาละฮะผลไม้ปีศาจปริศนาผลต่อไปนะครับหมายเลข14เงาปริศนามาได้เลยครับ เป็นไงดูจากผลแล้วเป็นไงคิดว่าผลนี้ผลอะไรครับ
ผมขอตอบเป็นผลมังกรครับ
ผลมังกรนะครับตอบมาแล้วเงาผลไม้ปีศาจปริศนานี่ดูเหมือนมีเขานะครับแล้วก็ข้างๆนี่เหมือนจะมีอะไรสักอย่างเป็นปีกหรือเปล่าซึ่งน้องรีบอลตอบมาว่าเป็นผลมังกรนะครับถ้าตอบอันนี้ถูก 10,000 Robux เป็นของลูกพร้อมจะฟังเฉลยหรือยังครับลูก
พร้อมแล้วครับ
และผลไม้ปีศาจปริศนานะครับเงาหมายเลข14ก็คือผลนกฮูกครับ
โอ้โห
<laughs> เป็นไงครับใกล้เคียงกับคำตอบที่ตอบมาไหม
ใกล้เคียงมากครับมันแบบน่าจะสปีชีส์เดียวกันนะครับ
อ๋อมีปีกบินบินเหมือนกันใช่ไหมลูก <laughs> โอ้โหแล้วก็ผลไม้ปีศาจเงาปริศนาหมายเลข14น้องรีบอลก็ตอบผิดนะครับไม่ใช่ผลมังกรแต่ว่าเป็นผลนกฮูกนะไม่เชื่อดูรูปนี้ได้เลยเท่ากับว่ายังตอบไม่ถูกนะครับดังนั้นก็เหลือโจทย์อีกแค่ข้อเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพ่อยกให้ลูกเลยข้อนี้ถ้าลูกตอบถูก 10,000 Robux พ่อเติมให้เลยครับสแกนพร้อมเพย์เลยลูกพร้อมเล่นไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับโอ้โหงั้นมาครับผมผลสุดท้ายเงาผลไม้ปีศาจปริศนานะครับขอโจทย์ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ดูง่ายไหมอันนี้ดูง่ายไหมลูกเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ดูจากเงาแล้วคิดว่ายังไงครับ
มีงวงครับ
มีงวง มีงวงมีหูมีตา
มีงวงมีหูมีตา
หางยาว
ขนช้างครับ
อันนี้คือตอบแล้วเหรอยืนยันคำตอบนะครับตอบว่าผลช้างใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอเคครับน้องรีบอลตอบมาแล้วนะครับทุกคนทางบ้านเป็นพยานนะครับน้องๆก็สามารถเดาคำตอบกันได้ผ่านใต้คอมเมนต์นี้กดมาเลยคนไหนตอบถูกพี่กดหัวใจให้น้องรีบอลตอบมาว่าผลช้างนะครับคำตอบที่ถูกต้องของเงาผลไม้ปีศาจหมายเลข15ผลสุดท้ายก็คือผลบาเลียครับ
เฮ้ยผมกินน้ำอยู่ครับน้ำพุ่งเลยครับ
<laughs> เป็นไงครับลูกใกล้เคียงกับที่ลูกคิดไว้ไหมครับ
ใกล้เคียงมากครับ
เป็นไงครับหลังจากได้เห็นผลบาเลียผลนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผลบานเรืองงวง
คลิปนี้พ่อสนุกกว่าพ่อได้แกล้งลูกเนี่ย
ต้องชอบนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งกลืนน้ำตอนนี้นะลูกสำลักนะโอ้เท่ากับว่าตอนนี้น้องรีบอลตอบหมดทุกผลที่พ่อเตรียมมาแล้วครับตอบทั้งหมด15ผลไม้ปีศาจนะครับเงาปริศนาลูกตอบถูก10แล้วก็ตอบผิด5ผลนะครับถึงแม้จะได้ของรางวัลเป็นรหัส Blox Fruits ตึงๆไปเนี่ยแต่ว่า 10,000 Robux ลูกอดนะครับ
โอ้โห ก็พ่อแกล้งผมอะครับไม่งั้นน่ะผมได้เต็ม15ไปแล้ว
ไม่ได้แกล้งนะครับผลมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่เชื่อถามท่านผู้ชมดูเลย <laughs> เอาละครับคลิปนี้พี่รู้สึกสนุกสนานมากเลยที่ได้มาเล่นอะไรกับลูกแบบนี้แล้วน้องรีบอลเราสนุกไหมลูก
สนุกครับผมต้องสนุกใช่ไหม
<laughs> ตอบแบบตะกุกตะกักโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่รวมถึงกำลังใจหนักๆให้น้องรีบอลลูกชายพี่หน่อยนะครับโดนผลแต่งเข้าไปแล้วถ้าใครอยากดูคลิปแบบนี้อีกก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
<laughs>